สวัสดีครับอยู่กับผม Boy Excavator นะครับ มารับชมนะครับ รถขุด ปรับแต่งสนามไซเคิลนะครับ จังหวัดจันทบุรีนะครับ อำเภอเขาคิชฌกูฏนะครับ อยู่แถว เขาใบสีนะฮะ จัดการแข่งขันนะครับวันที่ 8 นะฮะ ใครสนใจก็มา ลองประลองฝีมือได้นะฮะ สนามค่อนข้างที่จะมาตรฐานมากนะครับ สวยงามมากนะ อันนี้คือ แต่งตรงไหนที่มันเป็นหลุมเป็นหลุมนะครับ ที่มันยังไม่แข็งดีนะฮะ เขาซ้อมไปแล้วรอบนึงนะครับ เลยซ้อมเสร็จก็เลยมาแก้ไขต่อตรงไหนที่มันไม่เรียบนะครับ ก็จะทำให้มันเรียบขี่ ไม่ กระตุกกระตักนะ ไอ้ตะกุตะ คูบูต้า คูบูต้าสนับสนุนโดย นี่อะไรวะ นี่เลย ท่านผู้ชม นี่นักแข่งระดับโลกเนี่ย3 คนเนี่ย จริงเปล่า <laughs> มีเนินนะครับ มีเนิน2เนิน1 2 3เนินนะครับ มีเนิน ใครชอบเนินเนินนูนๆโอ้โห สุดยอด <laughs> ขึ้นไม่รอด ไอ้บันไล